เอาเลยครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อกิจกรรมว่าร้านค้าพเนจรนะครับกับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเวทลึกลับนะครับผมคิดว่าทั้งสองกิจกรรมนี้ถ้าสมมติคุณเหมาตู้ คุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง คลิปนี้ทีมสี่มีคำตอบนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะคิดหลายๆแบบเลยนะครับ ทั้งใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับ แล้วก็ใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในกิจกรรมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมร้านค้าพเนจรกันเลยครับ กิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่าร้านค้าพเนจรเฉยๆ แม่งไม่มีชื่อนะครับผม โอเค ถ้าเปิดเข้าเกมใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ กิจกรรมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับ จะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ ของรางวัลก็จะมีอย่างนี้เลย ท่าเต้นของคีร่า แล้วก็พวกเอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์วาร์ปที่ไม่ถาวรนะครับ เป็นแบบว่า สาม วันนะครับ แล้วก็มีตาเชิญ skin mage นะครับ มีนี้เหรอเนี่ย ตาเชิญ skin mage Voice of Veda เอ้ย ไม่ใช่อันนี้สิ ผิดอันนะครับ อิโมจิซูก้าสามวัน อิโมจิ พวกอิโมจิที่ไม่ถาวรนะครับเนี่ยทั้งหมดเลย สาม วัน แล้วก็ skin เช่าของคีร่า แล้วก็จะมีพวกตาเชิญ skin mage นะครับ ทั้งมีทั้ง skin ของอ่ากาลี ลินา แล้วก็อเลสเตอร์นะครับ ส่วนรางวัลใหญ่นะครับก็จะเป็น skin ของคีร่า skin ของอลิส แล้วก็ skin ของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมโดยรูปแบบของกิจกรรมจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าต้องสุ่มเท่าไหร่นะครับ โดยผมนะครับได้ทำการคิดไปแล้วนะครับ จริงๆหน้าปกมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ถ้าสมมติคุณสุ่มแบบว่าไม่เหมาตู้อ่ะ ก็คือสุ่ม สิบเอ็ด ครั้ง คุณจะได้หนึ่ง skin นะครับ ก็คือ skin ของ ลิเดน่าให้เลือกหนึ่ง skin อ่ะ อืม ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด คูปองนะครับ แต่สมมติคุณเหมาตู้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะ บอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ เนิ่นๆเลยนะ ก็คือเขาก็มีบอกนะครับว่าต้องเสียเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ คือทั้งหมดแล้วถ้าสมมติคุณเหมาตู้ในกิจกรรมนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คูปองนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ เป็นกิจกรรมวงแหวนเวทอะไรก็มากุยกุยกุยนะครับ โอเค ซึ่งเมื่อคุณเปิดเข้าเกมใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ เปิดเข้าเกม เปิดเข้ามาในกิจกรรมนะจะเป็นเข้ามาเป็นรูปหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รูปแบบของกิจกรรมนั้นจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ โอเค โดยอัตราการออกของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สกินถาวรนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญสกินลึกลับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อิโมจิเอฟเฟกต์โดยชิ้นส่วนรวมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่อัตราการออกของเหรียญลึกลับสูงที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำมานะครับ เจ็ดสิบห้ จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ขอให้ทุกคนจำไว้นะเพราะว่าเราต้องใช้ในการคิดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่คนต้องจำไว้นะครับก็คือในอ่าแล้วเราต้องใช้เหรียญทั้งหมดกี่อันนะครับก็จะมีทั้งหมดมีทั้งหมดสองแบบนะครับคือต้องใช้เหรียญสิบสองอันกับใช้เหรียญเก้าอันนะครับอันนี้ก็ต้องจำไว้แล้วก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับต้องใช้ทั้งหมดสามสิบคูปองอันนี้ก็ต้องจำไว้เหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มคิดกันเลยว่าครับว่ามันต้องใช้หมดกี่คูปองคุณถึงจะได้ skin นี้ไปนะครับผมคิดว่ามันน่าจะไม่แพงหรอกเดี๋ยวเราไปดูในที่ดูไปดูเราไปดูกันที่โน้ตของ ที เอ็ม ซี กันเลย Let's go ล่ะโอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โน้ตของ ที เอ็ม ซี นะครับตอนนี้ก็อยู่ในวงแหวนเวทลึกลับนะครับโดยเหรียญ skin ลึกลับนะครับอัตราการ drop อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ทุกผมให้ทุกคนจำนะเนาะก็ขอปัดขึ้นเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะเพื่อจะได้คิดง่ายๆนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อคุณสุ่มหนึ่งร้อยครั้งมันจะออกเจ็ดสิบหกครั้งนะครับถ้าพี่คิดเป็นอัตราส่วนจะอยู่ที่หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับถ้าถามว่าตรงนี้มายังไงนะครับก็แค่เอาหนึ่งร้อยตั้งแล้วหารด้วยเจ็ดสิบหกนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ไปกดเครื่องคิดเลขดูได้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต้องการทั้งหมดสิบสองเหรียญกับเก้าเหรียญใช่ไหมผมก็แบ่งทั้งสิบสองแล้วก็เก้านะครับเรามาเริ่มคิดกันที่สิบสองเหรียญก่อนเลยนะครับเราต้องการสิบสองเหรียญเราก็เอาสิบสองมาคูณกับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ จะได้เท่ากับสิบหกนะครับหลังจากนั้นนะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งครับอยู่ที่สามสิบคูปองเราก็เอาสิบหกนะครับมาคูณกับสามสิบ จะได้เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบคูปองนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการสุ่มให้ได้สิบสองเหรียญสุ่มเพื่อจะเอา skin ที่ต้องใช้สิบสองเหรียญแรกเนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบคูปองนะครับถ้าถามว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์เราก็เอาห้านะครับไปคูณกับสิบหกนะครับจะได้กับแปดสิบคัมภีร์นั่นเองครับทุกคนไม่ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับก็ตัวคำตอบก็เอาแปดสิบ อะไรวะช่างเถอะนะครับก็คือต้องใช้ทั้งหมดแปดสิบคัมภีร์หรือว่าสี่ร้อยแปดสิบคูปองนั่นเองนะครับถ้าสมมติคุณจะสุ่มจนได้ skin ที่ต้องใช้สิบสองเหรียญแรกจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบคูปองนะครับหรือว่าแปดสิบคัมภีร์นั่นเองนะครับก็ในการอ่าหนึ่งคัมภีร์นะครับอยู่ที่หกคูปองนะถ้าทุกคนไม่เชื่อคุณก็เอาแปดสิบไปคูณกับหกจะได้เท่ากับสี่ร้อยแปดสิบพอดีเนี่ยเชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อแหละนะครับต่อไปนะครับไปดู สมมติเราต้องการเก้าเหรียญแรกนะครับแล้วก็เอาเก้าไปคูณกับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับจะได้เท่ากับสิบสองนะครับอันนี้หมายความว่าถ้าสมมติคุณสุ่มสิบสองครั้งเนี่ยคุณจะได้เก้าเหรียญนั่นเองนะครับอันนี้ลืมอธิบายนะโอเคต่อไปนะครับเราการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดสามสิบคูปองแล้วก็สิบสองนะครับไปคูณกับสามสิบนะครับจะได้กับสามร้อยหกสิบคูปองนะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดห้าคัมภีร์แล้วก็เอาห้าไปคูณกับสิบสองนะจะได้หกสิบคัมภีร์นะครับสรุปเลยนะครับถ้าคุณจะแลก skin ที่ต้องใช้เก้าเหรียญแรกเนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบคูปองหรือว่าหกสิบคัมภีร์นั่นเองนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ทำกิจกรรมพวกเก็บคัมภีร์มาเยอะๆแล้วเนี่ยในการทำกิจกรรมนี้นะครับก็ถือว่าจะถูกลงไปเรื่อยๆเลยนะครับบางคนแบบว่าเติมพาสเติมไอ้ Valor Pass อ่ะมันก็จะได้ประมาณเกือบร้อยคัมภีร์นะครับก็คือคุณจะได้ skin ฟรีๆไปเลยนะครับและกิจกรรมนี้เนี่ยคืออัตราการออกเยอะมากๆนะครับซึ่งมันจะประหยัดอยู่แล้วแหละก็จะมี skin ที่คุณ อยากได้หรือเปล่า ก็จะมีทั้ง skin ของอ่าวีรา ลาวิลนะครับที่เท่าที่เห็นนะสองอย่างแล้วก็มี skill ยอน สามนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใครอยากได้ยังไงก็ ก็คิดเอาดีๆนะครับ เพราะว่า skin ของราวิลเนี่ยก็คล้ายๆกับย้อมสีนะ แต่ว่า Ultimate Skill เนี่ยมันจะมี Effect Skill ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skin อันนี้คือกิจกรรมถือว่าจบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปดู skin ของทั้ง สาม skin นะทั้ง skin ของคีราฟอเรนิโนอลิสแล้วก็ skin ของราวิลที่เป็น skin สีจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skin Popping Pumpkin Kira กันเลยนะฮะ skin นี้นะครับอยู่ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คูปองนั่นเองนะครับ ก็รูปแบบลักษณะการเปิดตัวนะครับจะเป็นเช่นนี้เลยนะครับ เป็น skin แบบว่าสาวน้อยพอตีไปเนี่ยจะเรียกว่ามีค้างคาวนะแม่ไก่บินออกมาจากมือด้วยนะโอ้สวยจริงๆเลยนี่เป็น skill สองปาดเป็นโทนสีม่วงนะ เฮ้ยห้าร้อยคูปอง เริ่มหวั่นไหวเริ่มหวั่นไหวแล้วครับ เฮ้ยมีสัญลักษณ์นะครับเป็นแบบว่าหัว หัว pumpkin นะครับอันนี้เป็น skill สองนะครับนี่เฮ้ยมึงสวยว่ะ สวยเฉย skin นี้ครับ ปาดสวยคักสวยแน่ปะเฮ้ย นี่เป็น ultimate skill ชูว่าเป็นกรอบสีเหลืองๆม่วงๆนะโอ้ยสวยดี ได้อยู่นะ skin นี้ได้อยู่ครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละมีแค่นี้เนี่ย ก็จะประมาณนี้สำหรับ skin ของคีรานะฮะทุกคนคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ในราคาห้าร้อยคูปองก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับผมคิดว่าก็สวยดีน่าเติมอยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู skin ของอลิสกันเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลย let's go และนี่นะก็คือ skin ของชิบิสเกเลตันอลิสนั่นเองนะครับรูปแบบการเปิดตัวนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับว่า skin นี้เพียงแค่ห้าร้อยคูปองเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับนะห้าร้อยคูปองชิวๆไป อันนี้เป็น skill หนึ่งไอ้ที่ธรรมดา ก็จะเป็น skin ที่มากับ skin คีร่านะครับเป็นแบบว่าโทนเดียวกันเป็นโทนฮาโลวีนนะ นี่เป็น skill หนึ่งของแท้นะครับเป็นระเบิดอุ้ยสวยนะเนี่ยห้าร้อยคูปอง บุ๋งอุ้ยงามแต่อะไรตะลึงเงี้ย <laughs> งามจริงจังกระมังซักผ้านะครับอันนี้เป็น skill สองนี่ เป็นแบบว่ากรอกขึ้นมาสีเหลืองๆม่วงๆแล้วก็มีพวกอมเยิ้มลาย pumpkin เนี่ยอันนี้เป็น skill สองนะครับอุ้ย ปาดงามแท้นะแล้วยิ่ง skin ของอลิสเนี่ยถ้าแบบมาฝูงโอ้โหนี่จะเป็น skill น่าเหยียบจริงๆเลย เฮ้ยสวยมากๆเลยนะสำหรับ skin อลิสนะฮะย้ำอีกทีว่าแค่ห้าร้อยคูปองเท่านั้นนะฮะ โอ้โหอย่างงามเริ่มอยากได้แล้วสิต่อไปนะครับเราไปดู skin ของฟลอเรนติโนกันเลยจะเป็นยังไงไปดูกันเลย let's go และนี่นะก็คือ skin สุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้วนะครับก็คือ skin Crystal Dragon Florentino นั่นเองนะครับรูปแบบการเปิดตัวนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ skin ของราวิลเนี่ยก็จะไม่มีให้ทุกคนเห็นกันนะครับเพราะว่ามันไม่มี skin spotlight มีแต่ที่รีวิวนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์การแบบตีพุ่งชน passive skill เนี่ย นี่ตีแบบเป็นโทนน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆนะนี่ดูปลาดอกโหดอกก็เป็นมังกรนะ โอ้จากดอกไม้เป็นมังกรนะดูดิเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ ปาดนี่ นี่เป็น skill สอง นี่อุ้ยที่เข้าท้ายนะเป็นมังกรออกมาด้วย นี่มังกรพยองเดชต่อไปดูดู ultimate skill เนี่ยเป็นยังไง ฮะ ต้องบอกว่า skin ฟลอเรนติโนเนี่ยแม่งพวก ultimate skill พวกอะไรเงี้ยแม่งทำเอฟเฟกต์ skill ให้สวยยากครับเนี่ยเห็นไหม ultimate skill ก็จะเป็นว่าพื้นของศัตรูนะครับเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของฟลอเรนติโนนะครับสำหรับผมผมก็เชียร์ว่าเป็น skin ของอ่าทางด้านของอลิสกับ อ่าคีร่ามากกว่านะเพราะว่าดูสวยงามเหลือเกินนะฮะแต่ถ้าใครอยากได้ skin ฟลอเรนติโนก็จัดนะเหมือนกันนะครับอยู่ที่ทุกคนนะครับว่าทุกคนเป็น main ตัวไหนอยากได้ skin ไหนแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ที่สองบ๊ายบายจ้ะเจอกันครับผม